สวัสดีครับพี่น้องผมแน็กบ่าวอีสานนะครับ โอ้ยมื้อนี้พามาหาอยู่หากินใส่เบ็ดปูครับพี่น้อง บ่น่าเสียครับช็อตเด็ดครับได้เห็นช็อตเด็ดอีหลีงูเหลี่ยมกินเบ็ดครับมาได้ยังไงครับโอ้ย เป็นไดเนาะบัดนี้เพิ่งพี่น้อง งูเหลี่ยมงูเหลี่ยมพี่น้อง เออลูกงูเหลี่ยมมึงเนี่ย เป็นไดบัดนี้ เฮ้ย แบบใดเนาะกู เอ้ยบ่กล้าจับ มาผู้เดียวซ้ำโอ้ยกูว่าเดี๋ยววะ เอ้ย เอ้ยกูยันกูยัน พี่น้องเอ้ยมาผู้เดียว นี่ งูเหลี่ยมงูหยังคือไล่ทำไทยเถอะ เอ้ยพี่น้อง เว้ยเว้ยเว้ยกูนายกูนาย ใส่เบ็ดปูนมากินปลาโอ้ยเห็ดจังไดเนาะว้ายเป็นงูอีหยัง ฮะ งูหยังพี่น้อง มันมันเว้ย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  โอ้ยมาผู้เดียวมาเด้อขวัญเอ้ยบัดนี้ เพียงเด้บัดนี้ งูหยังครับ ว้ายบ่เคยพอหัวก็เป็นตามีผิดแท้ หัวก็เป็นตามีผิดแต่พี่น้อง มึงเนี่ย เอ้ย อิหยังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูยันกูยัน ใส่เบ็ดปูจังได้มาได้งูอิหยังเนาะฮะนี่ มึงฟังกันนะ เอ้ย ขนชิงลุกเอ้ย เอ้ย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  ผู้ซอยแห่งบ่มานำ เมียมกู ยังเดี๋ยวน้องบัด ยังอยู่ผู้เดียว งูอิหยังครับ ว้าย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขนชิงลุกเป็นงูหยังวะ เอาวะเบ็ดหลังนี่ไหม เฮ้ยพี่น้อง นี่ ขากบ่พัน เป็นงูหยังครับ งูหยังงูหยัง งูหยังเนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย ลายคืองูเหลี่ยมแต่แต่หัวมันคือเป็นจังซั่น เอ้ย เอ้ย บ่เอาบ่เอาเบ็ดหลังนี่ มื้ออื่นเช้ายังพาผู้ซอยมานำเว้ยกูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยว โศกโศกโศกเว้ยบ่โศกบ่เสกจังน้ำดัก โอ้ยกูมาผู้เดียวหาขวมเอ้ย เว้ยผมบ่เอาผมบ่เอาผมบ่เอาแบบนี้ เบ็ดปูถือกบ่ได้ใส่เหี้ยเขียดเนี่ยกับใคร กูใส่เหี้ยเขียนเนี่ยกับใครกูจะเอาไว้ยังไงเนาะไปอยู่เนาะ โอ้ยไว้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  งูหยัง ลายคืองูเหลี่ยมแต่หัวคือเป็นสัน บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเด้อ กูก็ฝ่าวผมก็ฝ่าวมาเนาะ ผมก็ว่าแม่นมันนั่น ปลาถือเบ็ดมันดิ้นมันเอียงวะ เอียงนี่ โอ้ยงูละ แต่งูหยังผมไม่เคยเห็นมาด้วยขวัญเอ้ย เอ้ย เสียวเสียวเสียวเลยบัดนี้มาผู้เดียวอยู่กลางทงซ้ำ เอ้ย เอาเอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาเอาไว้นี่ก่อนสั่นๆเลยช็อตเด็ดมาผู้เดียวขนชิงลุก เอ้ย เอ้ยโอ้ย บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ขนชิงลุกขนชิงลุกมาผู้เดียวมันเสียวได้ครับ เดี๋ยวปลาจากตัวหมดเลยนี่ โอ้จนว่าสั่น โอ้ย มาพอจังสี่กับบ่ไหวเด้นี่ นี่ปลาสามตัวนี่ อยู่ในนี่แล้วนี่ ตัวงามอยู่ตัวโอ้ยตัวงามอยู่พี่น้อง โอ้ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปนี่ไว้ไว้ไว้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดึกแล้ว